แล้วยังหักแพงเมียอยู่บ่เจ้ายกเช่นพมคนก็บรรทักก็หักคนอื่นยังดีกว่าเป็นอะไรคงการขาพูดเบิ่งแหงเมียเจ้าก็เบิ่งเหมือนบึงใต้หาแหงเจ้าจบิ่งหุบดอกที่ชื่อดอกออเมียเจ้านั่งอันนี้ก็กล้าบ่เนาะยอะนยัง เมียเราดังในนี่ก็ออยังกล่าวเบาเลยประตูไปชนได้ไปชนอีกอ๋อคอยมีอ่ะพี่โน้องเนาะทักทายสบายดีอีกครั้งหนึ่งเด้อพี่โน้องเนาะหลังจากที่ได้สัมภาษณ์เมียเราแล้วก็ามาสัมภาษณ์ปอทุกต่อเลยบาทน,นี้เนาะพี่โน,โนโ้องเนาะ อดีแต่เรื่องนักกหนังคนละม้วนั่นแหละมีแต่ว่าให้เอฟซีวัดซุ่มผู้สุขคนพิจารณานะนำการพี่น้องเนาะก็บอกให้เพิอมพุ่นเพิอมพี่อันนี้ก็สัมภาษณ์เพื่อให้เอฟซีเลยลฝ่ายได้ติดตามพี่น้องเนาะสัมภาษณ์มันนี่โอ้บ้าแต่เว้นพี่น้องจนดีคำมันนี่ก็เนาะสัมภาษณ์ทั้งสองคิปพี่น้องเลยเนาะเนาะโอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ก็ทุกกันอีกต่อกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นการเสียเวลาเวลาเดี๋ยวพี่น้องไปกินบอ ที่ตัวหนังเขาบอกเขาแม่งอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยได้สบายดีอ่ะนั่นแหละคนมีพ่อมีแม่คนมีพ่อมีแม่เอาสบายดีก่อนสบายดีก่อนโดยนี่นี่นี่ไว้ือดยใช่โดยใช่ให้ลูกมึดจมบ่เอาสบายดีแล้วกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนอืมติดเต่อพี่น้องเนาะมาหอดพ่าเผาสุนทรอีกครั้งหนึ่งมานี่ โอ้โยมีแหงบ่มีแหงอ๋อมีแห้งโดยังแล้วก็ิดถามตรงๆเลยบ่หน่เป็นจะได้เมียเจ้าคือว่ามันดูแลยุเราอ่ตายหายอย่างเจ้าจะไปเชื่อมันเอ้ยเชื่อคนพี่บ่าไม่เชื่ออีกเอ้ยคอยเมื่อยอยู่เลยมันหักเว้าคนทแถลงคนขี้ตัวมันที่มีตายหายอย่างคนกี่ตัวว่ ชุดยอดปะเถาคือว่าจังสั้นลำบากนีพี่เนาะคอยไว้ได้เชื่อเว้ยอ๋อต่อคอยอยากปลาคอยอยากทิมจะอยากปลาเมียบ่อยากปลาเดี๋ยวว่าวันนั้นเขาเสียใจได้ปะเถาเสียกับย่านะเหมือนแม่เขานี่ว่าดังหลายเขาเสียใจขอเสียใจได้เสียก็เสียนะมันมีพ่อมีแม่เจ้าบ่มีบ่บ่เอาคอยคอยคอยทเจ้าอลีได้ อันชัวมดว่าเมียจะบนหนึ่งเขาให้กินนี่ไผ่ชิ้นหนึ่งบ่กินถ่ายคอยมาเอามาหายติแม่ดีใจพ่ข่อยเข้ามาหาแม่ก็พ่อใจก็พ่อก็แม่อันนี้กับบได้แมนดอกนี้เป็นเรื่องเรื่องเก่าเรื่องที่มันผ่านไปคอยก็ไแมนบอดือชาเจ้าใดคอยนะคอยมาทุกเลยเบอเลยเอ้ยเจ้าบ่นเถื่อบ่นแหงแล้วคอยเลือเลยบ่ถือบ่ือชาเจ้าบ่มีแม่มีไผดูแลเบิรแหงคอย มีแต่ท่าตายคู่มเลยนี่มียังรถล้มทับได้รถล,ล้มทับได้อย่าไปใกล้มันรถจิรถจิล,ล้มทับเจ้าหันฮะบอกมันแทนอ๋อเดี๋ยวพี่น้องเนาี่ยเรามาถุงบ่ถุงเจา้าบ่หน่นนอ๋อเอาโอเคโอเคดออออเดี๋ยวพี่น้องฮ่าต้องโกยข้องมื้อ เขาก็ได <át stars> ้กินนะเขาก็ได้กินบ่มีหนึ่งเข่าจะรุปแล้วยังหักแพงเมียอยู่บ่เจ้าโดยเช่นพรมควก็บ่ักก็บักคนอื่นยังดีกว่าเป็นอะไรคุ้มกันเขาพูดเบิ่งแงงเมียเจ้าก็เบิ่งกันเบิ่งไต่หาอย่างจ้าเบิ่งหุบดอกยี่ชื่อดอกอื เมียเจ้าหนังในนี่ก็กล้าวว่าเนาะยันยังีดเมียเราดังในนี้ก็ยังกล้าวว่าได้ประตูได้ชนได้บุชนอีกอ๋อคอยมีโครงการช่วยเหลือนักลบเก่าได้ใส่แค่วะเว้ยชีวิตคนเฮาเกิดมีลูกมีเมียบึงแยงอะไรเจ้าหนังกระตุกเอาไปเบิ้งเอาลีเอ้ยจะเบิ้งคักๆเขาว่าเฉื่อยชะต์แต่แรงเฉื่อยชะต์ตัวบอก Chua Chua ừ. nhọt Cháu bỏ bỏ chua Khói bỏ chua phái phái xăm xăm bỏ Bỏ phái linh phái thiêu bỏ kinh lâu mau chú lá Áo à, liều Cháu khơi kinh lâu bỏ không? Bỏ khơi kinh ừ. nhạc Tâm nhạc bò lạc bỏ phún Bỏ phún bỏ chi phái ít Bỏ kinh vẩy giấy đáy khó Uhm Bỏ mên khôi chi phái xăm xăm Cứ เอ้โหโอ้ขีมียังกินกินปองปลาอะไรแมลงเด้อโดยคอยเอามาให้นะปองปลานี่ยคั่วคั่วก่อนบ่จต่างกินคั่วแล้วมันจะขึ้นบุขั่วได้เป็นไรคั่วมันบ่หอมเอ้าใส่ผักหอมเพราะบ่อต่างหอมบ่อหอมคั่วฉุกแล้วก็หอมอืมกินไปไหนนี่มันบ่มีเข่าก็บใบเนื้อหนึ่ดูไปเนาะแมนคนเฮา อยู่ชามตายเข<ย>เขาไปเ<ม>บิงเจา้า<ม>นี่นี่หาัวกินน<ม>ึงเขาก็ทั้งยากปวดก็บอมีบัตรบอมีไอ้ยิเบิงเจ้าเอาเลยเอ้ยเราจกตีลูกหรืบอบ่แพงบอลูนแพงแน่บอแน่เบอกบุพังหเขาจะตีมันตายเขจาจังนี้คิอจะกันสบายคือว่าไปนั้น เขาแล้วสอนงั้งเลย่งยงมันมีคุณค่ายัางเลี้ยงมามันไรเบิ่งเจ้านำในไฟพื้นแต่เก้าเจ้าคือว่าแพลงลูกแทะแพงเลยก็ไม่เห้ดีเดี๋ยวนี้นะครับบอดีว่าโอ้ยชุดยอดกีลักเชื่อง,ง,ยงอยู่เชียงกินบริเบิ่งแงงคอยเก็บเป็นเอ็นดุนไปละออกไป อันนั้นรถเจ้าอยู่แห่งพ่อเจ้าสียหาอยู่ไปอยู่ไปเถออยู่ปเดียวคอยขโมือนี่สะบ้าอ่บาลีคอยบ่ชนบ่ชนน้ำไผ่บ่บ่คอยบ่หลักบ่พุ่นบ่เป็นปอบเป็นพงใช้ว่าเจ้ามีของบ่ของก็บ่เป็นของปอบบ่บ่ของของก็ของตจพ่อยใจแม่ของไ่เป็นของปอบอีก บ่ของคำของคุณของคำของคุณเอ้นนะเอาแล้วบาทนี่มีของคำของคุณอีกพี่น้องเอ้ยของคำของคุณน่ยมรดกแต่พอแต่แม่ปันให้อาชาไว้เอาเบอร์เคยไปรักไปปุ่นเบอร์เคยเป็นปอกเป็นพุงเบอร์เคยไปเชะเชะช้ำช้ำเบอร์ได้ขึ้นสูงขึ้นสูงลงเงินต่ำบ่แม่นบ่บ่เจ้าชิ่ว่าเป็นนี่ปกินี่เมนอันเด็ก ไปดิไปเฮือนชูงลงเฮือนตำวันนี้จนจื้อคำเบาแล้วพี่น้องเนาะจือออนะจ้อคอยคิดไปมืด,ดทุกทิ่งทุกอ,อย่างเอาไนี้ชาาปะเถาคอยอยากเสนอให้เจ้าอย่ว่าให้หักแพงลูกเต้าไว้ถึงว่าเขาสิบอกว่าพังในจังหน่อยก็ะยามันนใะดก็ลูกเฮาโดยจ้าเด้่องของปะเถาเด้อโดย,โดยจันเมียคือการเมียกะเทธอเบิ้งเทธอโบเบิ้งเทธอเขาบ่เห็นเขาก็บ่เบิ้งคนเฮาสิเบิ้งกันตลอดที่ฉีดชนแล้วก็บังผอบังแม่รับพูดแหละที่ชนต้องเจ้าบอก แต่แรกๆเจ้าหักบ่กหักเมียคำรู้หักลูกจ้ะหักก็มันดีตะกี้คือมันคนชัดชื่อมันบอกเออคนเชียรอารคนขี้ตัวคนบริโภคไอที่ไปแห็นที่ไรเขาจะมาคนงามบ่กมางามหรือมาคนจบโอ้มาคนจบคนเจ็บบาดนี่พี่น้องเอ้ยงามบ่งามแต่หุบจูบ่หอมก็บ่เอาบ่ไปเด้อบอกเอาคนจบเลยดีเออจบเลยดีกินตลอดชีวิตก็บ่บมัส อันนี้คอยใบยายให้พบใบยายพ่อคอยอยู่เพี่อคอยกู้ขุมมือนี่ยอยู่รูปแบบบุญสนภัยอีกบ่ได้ก็กินบ่ได้ก็กินได้ก็กินบ่ได้ก็เช้าแม่นเอาบ่หลักบ่ปุ่นบ่เลยเยอะใช่ว่าเจ้าอันเคยลักไก่บ่บ่เจ้าคือบ่เคยลักอีกเขนหาเรื่องหาหลายโบเมียเจ้าหาเรื่องบ่เอาน่ะเมียบ่บ่บ่แม่นดอกคุณชาวบ้านดอก จะไปพังความทางนอกเขาอิชาบ่ะเข,าอ,า,ะขาอิชาก็ยันลื่นคนไปไปแฉะแฉมๆบ่เขาบา่เคยหาหลักหาเหลี่ยมหาเหลบอ่อันนี้คนหาเรื่องใช่มีคนหาเรื่องเจ้าอีกแมนอันนี้นับมือแล้วนี่นัามือเท่าหนับมือเท่า,น,านับมือคนหาเรื่องใช้ทุกุน<อ>ว่าเขาหาว่าเจ้าเป็นปอบนี่เห็นไดใช่ปอบเขาก็กินอยู่ใช่บรือไ อ่าวบดมีวงห้องกินเนาะบ่เอาอปาก,ออกเอาเคียงอยู่ใช่ปอบนี่ต้องเลี้ยงกระจายจึงเป็นปอบได้อ้าวเ้าบ่มีกระจายกระจายยังละปอบนะกระจายกระจายดิฟนีนน่ได้พงอืออืมพงเออ้องบดบม่มีบ่มีที่ทองดำธรรมดาใจพอใ่อยใจแหมทองดำถ้าบอมันกระจายนี่บม่มเป็นปอบอบ,อบ่บ<อ>่ต้องกระจายเท่านั้นจึเป็นปอบเนาะแมน จะเลี้ยงบ่ไรจะหักชาบ่าไรมันไปหาก,กิน hmm. อันนี้เหาบัดมีอย่างอยู่ในหือนในฉานแม่นแล้วพอเถอคนเหาในก่อนจะหายหมูหักนะฮต้องหักหมูเพราะอานน่ได้ปะเถอเลเด้อแมนอันนี้กระเบม้อลูกลานว่าวกระเจ้าได้ลูกลานนี่มาเบิง่งย่นเจ้าแบบว่าดูแลตัวเองายาก เราเลยมาเบิ้งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นล่ะหมอบเวียกมอบงานให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาเบิ้งตัวจริงพันยูไกเพันยูต่างประเทศต่างประเทศไก่ชำพัดูไทยอยู่อเมริกาอยู่ต่างประเทศอยู่ไก่แห้งเขาจนมาบ่ฮอดผมแมนหอเพื่อนเอาพ่อนี่ยไปยูต่างประเทศชาพั์คักแน่เออเจ้ามันเป็นได้แท้เจ้าอยากอยู่ต่างประเทศน้าเพิ่นแมน่อยูก็ยิ่งชมพาดให้มัถึงฮอดเพิ่อนอ่า อยยุจะเมือนบ้านเกิดเมืองนอนเฮาลูกเจ้าน่ะเป็นซิ่ปลายคนก็ยังบ่มีไผดอยู่แลเจ้าเนาะบ่บ่ช้ำหอดอันชุ่มข่อยเนาะแมนเจ้าอันกลัวพ่อกลัวแม่กลัวลูกกลัวเต๋าหุดยอดบ่มีบ่อนเปียบข่อยเว้าอยู่ดเว้าวไปนั่นอยู่หันได้พี่น้องเอยเราว้าเอาบ่ได้ว้าเองนะนี่นี่เราว่าเนาะบ่มีอย่างบ่รัลบ่พ่น บ่เชื่องอยู่เชียงกินบอกกี่ตัวบ่กกีตัวกี่ต้มพ่อบอกเล็กพี่น้องเนาะสรุปได้ว่าพอตู้นี่ก็ว่าพอตู้ประตูวถามเมียเราก็ว่าเมียประตัวพี่น้องจักรชีวาจังได้ดีเราพี่น้องเนาะรอเบิ่งกันต่อไปเมียเบาสบายดีเด้อเมียเบาเฮากี่ตัวจักตัวเอาหยังตัวม้วงมูล่อมมูลแม่มือนอยังก็ใบตัวไปเอาของพ่อของแม่เหมันจะเปิดใตัวแม่นบ่บ่ คอยอยู่ไปไปชาคอยอยู่ตำทุกตำยากได้หาก็กินบ่ได้หาก็กินอะไรล,ลังมุกจุกขอคืออะไรำกินน้ำใช้กับบ่มีนี่ใช้กินน้ำพ้นทักน้นำตวงนำกินยาวัชนาเชาเพียงได้ชมนี่จะได้แล้วนำไลไฟสวา่างจะได้แล้ในมันชนุก ใจพอ่อใจแม่เกิดมาให้บ่มีความชุก mm. มีความทรมานหัวใจตลอดแล้วก็บ่มีผู้บิงผู้แย่งอีกพอเพียงจะชำนีแหละทุกจะแท้ได้พอเลยกลายอยู่ในมือวิบบนเปรียบพอแม่ก็ตายมาเลยไอ้น้องเมื่อไม่เมื่อกุกหมากาเธอฮือนี่บ่มีนะไปทำรถไปนำการรถแม่นบอกแม่น ตายมดเลยไอ้น้องหัอเนี่ยดอกเลยแดงมีมดไอ้น้องจะยังลือบ่อเห็นกันหลายปีแหละจะเขาที่เดินเฮ้าลือบ่อคือเฟซบุ๊กเนี่ยฮอดเขาบ่อเขาลินบ่อกันเล้วเขาลินเฟซบุ๊กเนี่ยต้องมามาหาพ่อพ่อใหญ่อันนี้เขาบไปบึ้ง บ่ไปฮู้ว่าพ่ออยู่ไสอ้ายอยู่ไสเออคือทีนี้ล่เห็นบ่อทุกก็บ่มีไฟเบิงเก็บก็บ่มีไฟดูแลเบิ่งแยงเอาเจ้าคิดได้ได้เอาเจ้าบ่เป็นเจ้าสิเบิงเจ้าเป็นอนนก็อยู่ในเฮือนในชานเฮาบ่ได้รักบ่ได้ปูนจเป็นก็กินาปลอกปลาไปกินแล้วก็เา มืให้กินก็กินในในนี้มันจำเป็นแหละหอดมือหอดวันมันแหละทุกมาแล้วในได้ฉันทุกแลวบวเปล่าครับทุกมือมีบอลเปียบทุกคนเฮาเนาะอันนี้อะไรก็ว่าทุกยาเผาไห้ได้ยาเผาหัวทุกคนเฮามันต้องบิ่งกันยาวๆเหมือนบอกแม่ เบิ่งเวลาไหเบิ่งเวลาทุกเวลายากเบิ่งเวลาเจ็บเวลาเป็นเนี่ยนั่นคนเหออน่าอันนี้โอ้ยเขาอะไรน,นี่อะไรนี่โอ้ยไม่เท่า,า,าพูดอะไรหมายุผูญจว่างหมายู่อ,ยอิผูญจว่างกันบ่คันเราเนาะมันหยุดมันยาวแสดงว่าเพราะตู้นี่ว่าอัน ไม่เท่านี้บ่อยากให้ยูยว่าให้ยู่ไรนี้ใครจะเอาบ่เป็นปอบเป็นพงจะสรุปแล้วก็บ่ได้เป็นเนาะปอบพองกอ๋อไม่ได้ท่อม่ได้เหยียดอย่างบ่มีมนตลกลกถาอย่างคนตน้องมีมนตลกลกาถาจัง<อ>างอ๋อแล้วมีขย้ายบ่มีว่ใจดิบบ่กพงบ่หาอยู่หากินคำพังคำมาหรือไปเลาะที่ปัญนาอันนั้นจังอยู่บ่ได้ คันยังธรรมดาอยูนาา่นี่มันบเก็น,นว่าบวกยอยู่ไปที่แหละอารุกตามอยากคเนเฮามันไปนี่แล้วพนะนั่นแลหละคนเฮาคิดเบื้องคักกผู้ชม่มพาดกับคิดเบื้องคักรุ่งทอนนี่คนเป็นในใดคนเท่าแลว้ว คนมดวิญญาณคนมดจติคนบ่มีผู้ดูแลเบิ่งแหยงบ่เพีงที่ฉันมีแล้วบ่มีผู้ดูแลเบิ่งแหยงก็บ่เป็นหยังคนเฮากแนื่อัสุจริตแม่นบ่รักบ่ปุ้บ่ปุ้บ่ตี้ไผบ่ตั้วบ่ตมไผแม่นบ่บ่บ่เคยเคยตั้วเคยตมบ่บ่ อ๋อกินไว้ได้ใด like> ๋ขออ๋อบ่เคยโตบ่เคยตมไปเอ้าบ่บดมาแล้วบ่มื้อนี้เห็นเพิ่นนตกเนาะแม่นมื้อเช้านตกบ่ตกก็บ่แฮงเออเอ้าสรุปได้เลยบ่เฒ่นวใดก ไข่กับบดไดทิมในป่าจ้าดอกเด้อโดยโดยโดยโดถึงว่าไผ่ชิวอ่ะกับเจ้าเนีใดข่อยกับบดไดทิมแมนเพราะว่า,า,า,าข่อยบบอีอยต้นเจ้าเพราะว่าคนย,ยันลืมยันเรือลูกเอ้ยแมนก็บว่าว่าเจ้าลักไก่ยังข่อยกับบดไดถือซะนะเพราะว่าเฮา,าบ่ฮู้บ่ได้เฮาบ่ได้เห็นว่าเจ้าลักไก่กันเจ้านานแล้วแม่นไพ่ไปบ,บาวบบว่าข่อยลักเป็นลักไก่ชาวบ้านบ่แล้วพูกไข่ก็งึดยังไงอยู่พุงคนในบ้านพูกจะเอาตอนใดนจะเอาเวลาใดนเจ้าสิอเวลาจับได้อย่างนั้นเนาะ เอ้าข,ข,ขังคำกลางคืนวิจิปด้เจ้าสิไลมันท่านในยังไงนะจะพาไปเจ,<อ>จ้าเนี่ยนั่นคนหาเรื่องแค่นั้นแล้วเขาบอกเราไปไล่ในไหนคนหงักบุตรกูรย,โกโยคือเจ้าเห็นหลอะออไปกงโก้กงโก,โกโ้กินเฉากินคำคนหาเฉากินคำเนาะแม,น,มนนั้นเขาอย่ยหาเรื่องว่าไปหาลักหาปุน่นกินเบิ้งกระครับเบิ้งอันเป็นยังไงตี ก็น่ะบาลลี่ก็ให้คิดเบิ้งคักๆักคิดผาับเบิ้งคักคักอยู่แล้วแต่ละมือคอยมาช่วยมาช่วยเจ้านี่ชุดยอดขับบบประมาณมีก็คอยกับไม่เจ้าไปนวดกับไม่เจ้าชุดยอดขับบประมาณขนมก็ให้เจ้าน้ำดื่มก็ให้เจ้าที่บุตรที่บิดาเจ้ายังว่าคอยแบบดูแลเจ้าบ่เบิ้งแเงีอยคอยจะดูแลเจ้าซัมนี้แล้วพุทธคดีเนาะ เจ้าก็ยังอาศชยโครงการคือเก่าแล้วเจ้าเงินมาจะใช่ใช่ไหมวะมาเบิ่งพอพัฒนาทุกบทประมาทอาถรรานเก็บใหญ่ใดใครใหญ่ไม่หักแพงกันลูกหลานกันลูกเจ้ากับหักแพงเอาเด้อคนเฮามือหนาเมื่อไงเมื่อหนาได้ลูกหลานหักกันดีกว่าช่างกันแมบ่าบอกว่าพื้นท่านควันกันดีบ่ให้ว่าเล้วก็บอกให้ลงเฮือนต่ำขึ้นเทือนสูงแมนบ่ ก็ไปเชะเชะแชมฉ่ำอด็กกินไหวอย่าได้ขอ,มอแมนบอกแม่นจะทําบดบ้านนี่พูดถึว่างนี่ก็ไปบ่อยเชะเชะแชมฉ่คอยบ่อยเจ้าย่างมาห่อนแล้วเดี๋ยวนี้บ่ได้แล้วเอ้าคลิปนี้เดี๋ยวคอยจิประก,กาศให้ลูกเจ้าถ้าลูกเจ้าได้บึงคลิปนี้ลูกปู้ใหญ่แล้วนะให้มาดูแลพอแน่นให้อล่าหันมาบึงให้เจ้าบกชิพอนหันบูกบกหันมาบึงพอแน่ถึงว่าพ่อที่เคยทํานี้ใช้ไปได้ก็ตาม พ่อก็มันทีตายอะไรดีนี่พ่อเนีใดช่างมือหนึ่งกะมาเบิ้งพ่อมาจเพาศได้เบิ้งเบิ้งมืดคุณพ่อแล้วโเบิ้งกะยามันอันนี้เราบบมีเบิร์ที่ต่อถ้ามีเบอร์ที่ต่อก็ดีถ้าพ่อเป็นนั้นนั้นนี่ี่มุมือมืดใดมือหนึ่งพ่อตายกับโบฮู้แมนบ่เนาะคอยมาสัมภาษณ์เจ้าีนขคอยว่าเคยว่ากับไผเได้่อยแมนคอยว่าแต่ในมุมของเจ้าพ่อตัวจริงโลดจะั่น เป็นตัวจริงขวบจริงโลดคอยก็ทุกข์อะไร <พอ S 1> มีพ่อมีแม่อะไร่ากัาพยอยไลใชายบ้านใชายเมืองบ้านเมืองบึ้งกับเบิ้งบัวบิง้งแลไรก็แล้วแต<ม>่คิดว่าเขาตายพังยังเลี้ยงตายเขา,า่าวระไว้ให้ประแดกคิดเช่นนั้นสิไปแม่ข่าลไร้คนเลยตายเป็นบวตาดำร้อน เราโอนตายเขาก็ไปพังเขาจะจงไว้ทิงตีเขาไปจงไว้ตรงนัเนาะอุ้ยบ้านอันนี้เจ้าเขาจะไปควบงนานเาโอเคประตูเดี๋ยวมือหนาเดี๋ยวจะมายามอีกเ้อยโดยโดยโดยเจ้าชักขาสุขภาพสุขภาพแข็งแรงกินน้ำฝนก็กินได้มันบอกมีอันผิดภัยดอกน้ำฝนอยู่บ้านเขาน่แมนเป็นยังดอก โอเคจังไงก็ยูดีไม่แห้งเดี๋ยวคอยกัสิครับก่อนสบายดีบาทนี่โอเคพี่น้องเนาะจังไงก็ฟังหน้าฟังหลังพี่น้องเนาะสบายดีพัดสู่ผู้สู่คนนั่นแหละพี่น้องไป